ดีจ้าหวัดดีพี่น้องหมดสุกูสุคนเนาะจ้ามื้อนี้ยายโสก็อยู่บ้านอยู่เฮียนเนาะจ้า ตอนนี้ก็บ่ายๆแล้วจ้า บ่ายๆก็สิเกือบสิบ่ายสี่แล้วเนาะแต่ว่าก็มืดไปเบิดแล้วจ้าทางนอก <laughs> ยังมืดอยู่จ้าหิมะถึงหิมะลงก็ยังมืดอยู่เนาะ อืมยายโสก็ บ่เฮ็ดอีหยังมื้อนี้เฮ็ดแนวกินกินแล้วก็พักผ่อนแล้วก็สิได้ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานมื้อรุ่นเนาะมื้อพักเฮาก็พักไปจ้ามื้อ ไปหาหมู่เฮาก็ไปหาหมู่เนาะ นี่แหละจ้าการใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกก็ ก็ไปเรื่อยๆก็มีงานเฮ็ดก็เฮ็ดไป ก็เฮ็ดไปจ้ะพี่น้อง เฮ็ดไปบัด เวลาสิ้นเดือนสิ้นหยังมามันเห็นเงินเห็นหยังมันก็เป็นกำลังใจหรือว่าเป็นยาใจอีกแบบนึงเนาะ เป็นยาใจอีกแบบนึง อืม ยายโสก็เข้าไปเบิ่งอัน หลายๆเพจหลายๆอ่า เว็บไซต์นะจ๊ะหลายๆช่องหลายๆหยังที่เพิ่น เพิ่นเว้าเนาะจ้ะวงการเมียฝรั่งนี่แหละจ้ะพี่น้อง แบบว่า <coughs> ผู้ลางคนก็ ชีวิตมาเนาะจ้ะชีวิตยังบ่รู้จักว่าชีวิตเมืองนอกมันเป็นจั่งใดเนาะจ้ะมาใหม่ๆสมมุติว่าแฟนแฟนเฒ่าแฟนแฟนเพิ่นอายุหลายอีหยังแล้วจั่งซี้เพิ่นเอามาแล้วจั่งซี้ ก็กะว่า ก็กะว่าเพิ่นสิมาอยู่แล้วจั่งซี้พี่น้องกะว่าสิมา กะว่าอันแฟนแฟนเอามาแล้ว ผู้เฒ่าเนาะแฟนแฟนเฒ่าเอามาแล้วกะว่าสิมาหาใหม่ข้างหน้าจั่งซี้นะพี่น้อง อันซุมน้องๆนุ่งๆเนาะ เพิ่นก็ว่ามันมันสิง่ายเนาะจ้ะเออว่าแต่ไปฮอดประเทศนอกแล้วว่าแต่ไปฮอดประเทศนอกแล้ว อันเขาเอามาแล้วจั่งซี้ก็จั่งค่อยไปหาใหม่อันเจ้าของก็ยังหน้าตาดีอยู่ก็ยังผู้งามอยู่จั่งซี้ อันมันบ่ง่ายจั่งสิคิดเดะจ้ะพี่น้องมันบ่ง่ายมันบ่ง่ายอ่าคือจั่งเราคิดเนาะ มาฮอดอั่น มาฮอดอยู่นำเขาแหน่จั่งซี้ก็ปลีกตัวออกไปหาเฮ็ดการเฮ็ดงานทางอื่นจั่งซี้นะกะว่าสิไป หาใหม่หาหยังก็ บัดทีนี้ฝรั่งไปผู้เอามานี่ เขาไปแจ้ง เขาไปแจ้งทางอ่าสถานทูตทางอันนั้นก็คือจบเลยเดะชีวิตเราจ้ะ แม่นเอามาก็ ก็ซั่วสิหาผู้ใหม่ได้การันตีได้เนาะมันบ่แม่นว่าหาง่ายง่ายเดะ อันจั่งใดก็อย่าฟ้าวใจร้อนเนาะจ้ะก็ ขอให้อยู่นำเขาไปซะก่อนพอได้เป็นคนเขาคนหยังเนาะ ซะก่อนก็จั่งค่อยไปหาเนาะคันแม่นนั่นอีหลีก็ได้ มันบ่แม่นเรื่องง่ายง่ายเดะว่าสิหาใหม่นั่นน่ะ อันนี้เขตนี่หลายๆคนเนาะจ้ะพี่น้องหลายๆคนที่อั่นที่เขียนแล้วก็มีปัญหาอยู่ในในอยู่ในเพจอยู่ในอ่ากลุ่มหั่นนะกลุ่มเมียฝรั่งกลุ่มมาดามหั่นนะ ยายโสก็เข้าไปเบิ่งเนาะ มีปัญหาหลายจ้ะเพราะว่า บ่บ่คิดก่อนจังซี่นะบ่คิดก่อนว่ามันมันสิไปหาได้ง่ายๆ หั่นนะ มันบ่แม่นง่ายๆเด้จ้ะพี่น้องคันเขาไปแจ้งปึ๊บว่าบ่อยู่นำกันยิ่งซุมื้อนี่ อยู่ประเทศสวีเดนน่ะ ก็แฮ่งก็แฮ่งเป็นนั่น ก็แฮ่งเข้ามายากเนาะเข้ามาน่ะง่ายอยู่แต่ว่ามาเป็นอ่า ซั่วสิผ่านมาเป็นพลเมืองเขาจังซี้นะเขาก็ให้สอบนั่นสอบนี่ซุมื้อนี่คันบ่มีรายได้ก็แฮ่งแฮ่งยากกว่าเก่าเนาะ เออก็เลยให้ใจเย็นๆจ้ะใจเย็นๆไปผู้ลางคนน่ะก็อยู่นำกันมาได้ระยะหนึ่งแล้ว ก็มีความน้อยมกน้อยใจนำผัวจังซี้เนาะ น้อยมกน้อยใจนำฝรั่งว่าอีหยังว่าติ ก็ได้ยินหมู่เว้าจ้ะพี่น้องได้ยินหมู่เว้าว่าผัวให้เท่านั้นเท่านี้ อันว่าผัวเปย์ให้เท่านั้นเท่านี้เงินเดือนเท่านั้นเท่านี้ซื้อนั่นซื้อนี่ให้จังซี้ อันจักให้ให้อีหลีหรือให้อีเหล่นก็ยังบ่รู้เนาะฮึแม่นอันฮึแม่นเพิ่นเว้าไปซื่อๆก็บ่รู้อันหมู่เมียฝรั่งเว้าทับกันจังซี้นะ ว่าผัวให้จั่งซั้นจั่งซี้ก็พานมาฮอดผัวเจ้าของจ้ะ พานอ่าเครียดให้ผัวน้อยมกน้อยใจผัวเจ้าของว่าผัวเจ้าของบ่ได้ให้อิหยัง ก็พานอยากปาอยากหยังอยาก ไปหาใหม่ก็มี แต่ไปหาแล้วมันก็ มันก็บ่แม่นมันบ่แม่นว่าสิเจอคนดีแล้วก็ มันก็บ่แม่นว่าสิหาง่ายๆเนาะ จักสิไปพ้อคนแบบใดเนาะมาอยู่เมืองนอกนี่ก็บ่ใช่ว่าสิหาได้ง่ายๆเดะ มันมันหลายอยู่แต่ว่าเราพ้อคนดีน่ะหาคนดีน่ะมันหายาก หาคนดีน่ะมันหายาก เอาครอบครัวเราพออะลุ่มอล่วยให้กันแหน่ถึงเขาว่าบ่เขาบ่มีอิหยังเขาบ่รวยจั่งซี้เนาะ ก็เพราะว่าเป็นคนใจดีจั่งซี้ถึงเขาว่า เขาบ่ให้เราออกค่าใช้จ่ายอยู่บ้านจั่งซี้ ก็โอเคแล้วล่ะจ้ะ เราก็ทำงานทำหยังหาเฮ็ดงานเฮ็ดการเฮ็ดงานเอา ถึงเขาบ่ให้เงินเราเป็นก้อนเป็นหยังก็ได้เนาะเขาเอาเรามาแล้วเรา มีโอกาสนี่ก็คือหาเฮ็ดการเฮ็ดงานเอาจ้ะพี่น้องเก็บเอาคือว่าน้ำขึ้นให้รีบตักจั่งซี้นะ <laughs> ช่วงชีวิตคนน่ะมันมันมีช่วงอยู่เดะช่วงขึ้นให้รีบตักอยู่เดะ ให้ฟ้าวหาเอาฟ้าว เก็บฟ้าวกำเอาเนาะ อืม เราสิไปท่าตั้งแต่ สิไปท่าแต่เงินเขาหรือว่า เกิดแฟนเราบ่มีเราสิไปท่ามันหมดสมัยรอวาสนาแล้วจ้ะซุมื้อนี้ มีแต่หาเอา อืม มันหมดสมัยฝรั่งเปย์ฝรั่งหยังแล้วเนาะฝรั่งซุมื้อนี้เขาก็โอ๊ย เขาสิ ทุกมื้อนี่เนาะฝรั่งนี่เขาถ้าเขาเอาฝรั่งนำกันจั่งซี้ ผัวเมียเขาก็ได้หารกันครึ่งกัน บ้านเขาเขาบ่ได้เอาหาเงินเขาสิบ่ได้ให้เมียหมดซุบาทซุสตางค์เดะส่วนมากว่าซั่นไป เขาสิออกค่าบ้านค่าหยังค่าใช้จ่ายภายในบ้านน่ะ เขาสิหารกันเลยเดะจ้ะ ขนาดไปเที่ยวนี่เขาก็ยังออกค่าเครื่องบินออกไผออกมันเนาะ อือ คันถือว่าอั่นเขาก็ถือว่าเขาเอาผู้หญิงไทยมาธรรมเนียมไทยเราเนาะ ก็เอานำผัวแม่นบ่ล่ะเอานำผัวพอเราได้มาปึ๊บเราก็ เว้าอยากได้นั่นอยากได้นี่นำผัวเขาก็เข้าใจเนาะว่าธรรมเนียมเราเป็นจั่งซั้น เขาก็อะลุ่มอล่วยให้เราอยู่เพราะว่า ธรรมเนียมเราเป็นจั่งซั้นแม่นบ่ล่ะเขาก็อยากแฟร์ๆกับเราอยู่ถึงกับว่าขี้ถี่ปานใดคนไทยเรามันก็มันก็ อยากได้นำเขาหั้นนะอยากได้นำเขาอยู่นำกันซุมื้อซุมื้อไปเขาก็ให้เราอยู่ บ่แม่นว่าเขาก็บ่ให้เลยเนาะเขาก็เข้าใจอยู่ดอกซุมได้เมียไทยเนาะ แต่ว่าฝรั่งซะแท้น่ะเขาก็ อยู่จั่งซั้นล่ะจ้ะเขาอยู่ไผเขาแบบที่ว่าเขาหารเอาหารกันออกเนาะ อืม ผู้ลางคนก็สิบ่รู้ว่าโอ๊ยผัวหาเงินได้เท่าใดก็ให้เมียเบิดมันบ่แม่นฝรั่งเขาบ่ได้เป็นแบบนั้นจ้ะ ฝรั่งเขาบ่ได้เป็นแบบนั้น ซุมเอาอั่นซุมเอาเมียไทยมาแล้วจั่งซี้ก็โง่ขึ้นไปเอาฝรั่งก็บ่อึดบ่อยากจ้ะ ยายโสเห็นมาหลายคนหมู่แฟนยายโสนี่ล่ะ เอาเมียไทยส่วนมากเอาเมียไทยหลายคนน่ะจ้ะพี่น้อง แล้วก็ปาแล้วเขาก็กลับคืนมาเอาฝรั่งคือเก่า มันก็สิมันก็ บ่เข้าใจกันหลายๆอย่าง ก็คือผู้หญิงไทยเรานี่ คันเราบ่ได้แบบที่ว่าคือจั่งเราพอใจจั่งซี้ ใจเราก็ออกแม่นบ่ใจออกใจนั่นใจหยังไปบ่อะลุ่มอล่วยให้กัน บัดนี้ทางฝรั่งมันก็มีจุดอิ่มของมันคือกัน <laughs> มันก็มีจุดอิ่มของมันคือกันจ้ะ ก็คือว่า ก็เลยต่างคนต่างอันนั้นก็เคยแยกกันไป หลายคนจ้ะกลับคืนมาเอาเมียฝรั่งก็หลายคนอยู่เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ เฮ็ดเอาหาเอาเนาะพี่น้อง ฝรั่งนี่มาอยู่นำฝรั่งนี่ถือว่าคันเขาบ่ให้ออกค่าใช้จ่ายภายในบ้านน่ะ ก็เอาละ อย่าไปคิดต่อแบบที่ว่าเอาเงินก้อนเงินอิหยังนำเขาน่ะมันยากจ้ะพี่น้องมันยาก หาแทบสิบ่มีเลยล่ะคัน ผู้สิบ่สายสายเปย์สายรวยอีหลีเนาะ คันคนทำมาหากินนี่ทำงานเนี่ย เงินเดือนธรรมดานี่ ยายโสว่ามันหายากอยู่ อืมแล้วจ้ะก็เลยมาเว้าสู่กันฟังเนาะอันชีวิตเราก็บ่ต้องไปเปรียบเทียบกับผู้ใดดอกเนาะจ้ะ ก็เฮ็ดเฮ็ดไป เฮ็ดไปหาไป คันเราเปรียบเทียบเราฟังผู้นั้นผู้นี้มาจั่งซี้ชีวิตเราก็บ่มีความสุขจ้ะ อันนั้นก็ครอบครัวเขาถึงเขาสิได้ก็วาสนาเขาเนาะจ้ะ แล้วก็ มันก็บ่ได้ง่ายอย่างที่คิดดอกแม่นมาอยู่นี่แล้วแม่นปาแล้วก็ซั่วหาแล้วก็ซั่วสิพ้อคนดีเนาะจักสิพ้อคนดีบ่พ้อคนดี อันผู้เขาเจ้ามีการมีงานเฮ็ดเป็นหลักเป็นแหล่งผู้เขาเจ้าเก่งคักแล้วจั่งซี้เขาเจ้าก็อยู่ตัวคนเดียวได้จ้ะผู้หญิงไทยก็หลายคนที่ที่อยู่ตัวคนเดียวได้แต่ว่าให้มันเก่งซะก่อนเนาะให้มันเก่งซะก่อนจั่งค่อยจั่งค่อยออกลายวันต่อไป <laughs> เก่งซะก่อนค่อยออกลาย อันนี้เว้าสู่กันฟังเนาะจ้ะผู้น้องๆนุ่งๆมาบัดสิว่ามันง่ายเนาะจ้ะบัดสิว่ามันง่ายโอ๊ยเอาไปเมืองนอกแล้ว ไปฮอดไปหาอยู่พุ่นก็ได้ ไปฮอดหม้องมันแล้ว ไปหามื้อใดก็ได้ มันบ่แม่นจ้ะมันบ่ง่ายอย่างที่คิด อืมคันคันผู้เขาเอามาเขาไปแจ้งสถานทูตว่าบ่ได้อยู่นำกัน เขาตรวจสอบเด้จ้ะบ่ได้อยู่นำกันจั่งซี้ถ้ามีปัญหาก็คือบ่ผ่านฮอดกำหนดมาเขาก็สิส่งกลับส่งหยังไปเนาะมันก็สิยากส่วนเราสิไปหาคนการันตีอีก มันบ่ง่ายบัดทีนี้ไป โอ้ยยากจ้ะยากถ้าถ้ายังบ่แต่ผู้ได้เป็นคนเขาแล้วนี่คันบ่มีแฟนนี่ก็ลำบากอยู่จ้ะพี่น้องลำบากอยู่คันบ่เก่งอีหลีเติบเนาะลำบากอยู่ผู้ผู้บ่มีแฟนก็ได้อยู่ผู้อยู่ตัวคนเดียวก็ได้หนึ่งค่าใช้จ่ายเราก็ต้องออกคนเดียวแม่นบ่คันเราบ่มีแฟนนี่ ถึงเราไปเฮ็ดการเฮ็ดงานมานี่เราก็ต้องได้ออกค่าใช้จ่ายผู้เดียวเต็มๆจักว่าค่าหยังเป็นค่าหยังเราอยู่บ้านอันนี้มันยังค่าใช้จ่ายแฮ่งหลายเนาะหมดซุอันซุแนวล่ะ มันบ่คืออยู่เมืองไทยอยู่บ้านเรานี่ไปหาเก็บผักตำแจ่วลวกผักกินไปตลาดนัดจั่งซี้ถือเงินไปร้อยหนึ่งเราก็กินข้าวอิ่มอยู่เดะมาอยู่เมืองนอกฟังแต่ว่าอยู่เมืองนอกเนาะโอ้ยอิหยังก็ค่าใช้จ่ายเงินเดือนน่ะคันบ่หลายอีหลีเติบก็บ่พอค่าบ้านค่ากับข้าวกับน้ำเพราะฉะนั้นก็น้ำขึ้นก็ให้รีบตักคือเพิ่นว่านั่นล่ะ <laughs> อันน่ะจ้าเว้าสู่กันฟังเนาะเว้าสู่กันฟังก็บ่มีหยังดอกยายโสก็อันบ่ได้เฮ็ดงานอันว่างๆก็มานั่งคุยนั่งเว้าสู่กันฟังได้ยินอันนั้นอันนี้มาได้ยินข่าวนั้นข่าวนี้มาจั่งซี้นะก็อยากมาเว้าให้น้องๆนุ่งๆฟังเนาะผู้ผู้ที่มาใหม่จั่งซี้นะอ่าผู้เพิ่นเก่งแล้วเพิ่นอยู่นี่แล้วก็บ่บ่มีปัญหาอิหยังจ้าผู้เพิ่นเก่งแล้วเนาะ ขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะเนาะผู้ที่กดติดตามทั้งใหม่และเก่าเนาะจ้ะขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจด้วยจ้ะเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every